สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสจ.นฤมล โคตรสาขาพามาที่แม่น้ำปัตตานีครับ ใต้สะพานสูงครับ คือมาที่ท่าเรือประมงสะพานปลานะครับ แม่น้ำปัตตานี เมืองปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือท่าเรือ ประมง ปัตตานีหรือที่เรียกกันว่าสะพานปลา ปัตตานีครับ ที่เห็นเรือกำลังแล่นเข้ามานั่นคือเรือประมงนะครับ กำลังเข้าจอดที่ท่าเทียบเรือประมง บรรยากาศเช้าๆค่อนข้างเงียบสงบครับ ที่ได้ยินเสียงลั่นมานั้นคือเสียง เรือหางยาว ของ ประมง ชายฝั่ง หรือประมงพื้นบ้านนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็จะออกไปหาปลา หาปูโดยใช้ตาข่าย ไปดักนะครับท่านผู้ชมครับ ออกไปทะเลอ่าวไทยครับแต่ ไปได้เฉพาะ เพียง ชายฝั่งเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถออกไปทะเลล้ำลึกได้นะครับ เราไปดูว่าเรือประมงที่ขึ้นฝั่งมานี่มีได้ปลาอะไรบ้างครับไปดูกันครับ ปลาทู ปลาหมึก ครับนี่คือเรือประมงกำลังเอาปลาขึ้นจาก เรือนะครับ เมื่อเทียบท่าแล้วก็จะเอาปลาขายครับ บรรยากาศเช้าๆก็จะสงบเงียบครับท่านผู้ชมครับ